สวัสดีครับ ต้อนรับสู่พอดแคสต์ เอช อาร์ Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรนะครับ เราคุยกันอยู่กับเรื่องราวของการสร้างความแข็งแกร่งทางด้านจิตใจนะครับ ที่เราเรียกว่า feeling นะฮะ strong feeling ซึ่งเมื่อวานนี้เราได้แตะ competency ตัวแรกที่จะทำให้เรามีความแข็งแกร่งทางจิตใจ ก็ซึ่งนั่นก็คือเรื่องของ mindfulness นะครับ มีสติรู้ตัวเอง ยับยั้งชั่งใจได้นะครับ อันนี้คือเรื่องของตัวที่หนึ่ง วันนี้ก็มาต่อกันในตัวที่สอง ซึ่งมาจากหนังสือเรื่อง Flex Your Feeling นะครับ ตัวที่สองที่เป็น competency สำคัญที่จะสร้างเรื่องของ strong mental health ก็คือเรื่องของ curiosity ซึ่งแปลเป็นไทยก็คือความใฝ่รู้ในตัวเอง อยากจะพัฒนาตัวเอง อยากจะเรียนรู้สิ่งต่างๆใหม่ๆ ซึ่งผมถือว่าตัว curiosity เนี่ยนอกจากเรื่องของตัวเองแล้วเนี่ยครับ มันยังเป็นทักษะสำคัญอันหนึ่งที่ทำให้เราเติบโตในหน้าที่การงานได้อีกด้วยนะครับ ในแง่ของการเติบโตในหน้าที่การงานอาจจะเป็นมุมของ curiosity ที่ใช้ในเรื่องของการใฝ่รู้ อยากจะรู้ อยากจะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะครับ แต่ในเรื่องของ mental health ที่จะสร้าง strong feeling เนี่ย มันจะเป็นเรื่องของความใฝ่รู้ในตัวเองที่เราเรียกว่า self curiosity คือต้องอยากจะทำให้ตัวเองดีขึ้น อยากทำให้ตัวเองแข็งแกร่งขึ้นมากกว่านะครับ เนื่องจากว่ามันมันอ้างอิงถึงโลกการทำงานที่เปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างเร็ว ทุกวันนี้หลายคนจะเรียนรู้ให้ไวนะครับ พยายามที่จะเติม up skill re skill ต่างๆ เยอะแยะไปหมด แต่เชื่อไหมครับว่าถ้าเราไม่มีความใฝ่รู้ในตัวเอง ไม่มีความอยากเรียนรู้ด้วยตัวของเราเองอะครับ ไม่ว่าองค์กรจะยัดเยียดให้เรามากน้อยแค่ไหน ส่งเราไปอบรมมากน้อยแค่ไหนเนี่ย เราก็ไม่สามารถที่จะเรียนรู้สิ่งต่างๆเหล่านั้นได้ เพราะอะไร เพราะตัวเราเองเราไม่เปิดใจในการใฝ่รู้ตรงนั้น ดังนั้นการที่เรามีวุฒิภาวะภายในที่ใฝ่รู้ในตัวเอง นั่นคือการที่เรากล้าที่จะยอมรับความผิดพลาดที่เกิดขึ้นในตัวเราเองนะครับ กล้าที่จะรับฟังความจริงจากคนอื่น แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือกล้าที่จะมองเข้าไปในตัวเอง ว่าเราเป็นแบบนั้นจริงๆ โดยที่ไม่เข้าข้างตัวเอง ท่านผู้ฟังมีความกล้าตรงนี้มากน้อยแค่ไหน ดังนั้นคนที่มี strong feeling เนี่ย นั่นแปลว่าเขากล้าที่จะเปิดรับความไม่ดีของตัวเองจากมุมมองของคนอื่นได้อย่างชัดเจน เพราะอะไร เพราะการที่เราเปิดรับตรงเนี้ย มันแปลง่ายๆว่าเรา พร้อมที่จะแก้ไข พร้อมที่จะพัฒนาในมุมที่มันไม่ดีจริงๆจากคนอื่น ถ้าเราไม่มัวแต่ protect ตัวเองนะครับ ปกป้องตนเอง มีข้ออ้างมากมายในการที่จะบอกว่าเราไม่ได้เป็นแบบนั้น หรืออาจจะมีข้ออ้างมากมายที่จะบอกว่าที่เราเป็นแบบนั้นเพราะอะไร ส่วนใหญ่ก็จะชี้ออกไปข้างนอก ที่เราเป็นแบบนั้นเพราะนู่นเพราะนี่เพราะนั่นเพราะคุณไง เพราะคนนู้นไง เพราะคนนี้ไง สุดท้ายถ้าเรามัวแต่คิดแบบนี้ครับ การที่เราจะเติบโต การที่เราจะสามารถเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้น มันก็น้อยลงไปเรื่อยๆนะครับ เคยพิจารณาหรือประเมินตัวเองไหมฮะ อย่างเช่นบางเรื่องเนี่ยฮะ เพื่อนร่วมงานพูดเล่นในบางเรื่องกับเรานะครับ แต่ว่าบางครั้งไอ้ไอ้คำพูดเล่นตรงนั้น ซึ่งเขาก็ไม่ได้ตั้งใจนะครับ กลับทำให้เขา เอ่อ กลับทำให้เรารู้สึกไม่พอใจอย่างรุนแรงนะ แล้วก็ปรี๊ดแตกเลย หรือว่ากรณีที่หัวหน้าเดินเข้ามาแล้วก็ให้คำแนะนำเราเล็กๆน้อยๆ แต่กลับกลายเป็นว่าเรารู้สึกเหมือนถูกตำหนิเหมือนถูกด่าทั้งๆที่หัวหน้าไม่ได้ด่าอะไรเลยนะครับ แค่เพียงว่าให้คำแนะนำในการที่จะทำงานให้มันดีขึ้น อันนี้เราเรียกว่าสิ่งที่เรายังต้องพัฒนาเป็นความใฝ่รู้ในตัวเองว่าเราเปิดใจรับสิ่งเหล่านี้มากน้อยได้แค่ไหน การที่เรามีระบบ พี เอ็ม เอส ในองค์กรแล้วก็มีระบบ feedback จากหัวหน้างาน แล้วหัวหน้าก็บอกว่าโปรเจกต์เนี้ยคุณยังต้องปรับปรุงในหลายเรื่องเลยนะ เช่น หนึ่ง สอง สาม สี่ ซึ่งการ feedback ตรงนั้นเนี่ยเจตนาไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ดีเลยนะครับ เพียงแต่เราต้องการจะให้งานมันดีขึ้นโดยการที่ feedback จากหัวหน้าเนี่ยเป็นการทำให้เรารู้ เราก็จะได้พัฒนาตัวเอง แต่ถ้าเราฟังปั๊บเราปิดประตูตุ้มนะครับ แล้วก็มีแต่ข้ออ้างมากมายมาบอกหัวหน้าว่าที่โปรเจกต์มันไม่สำเร็จเพราะนู่นเพราะนี่เพราะนั่น นั่นแปลว่าเรากำลังไม่เปิดใจที่จะพัฒนาตัวเอง จุดนี้แหละที่เราเรียกว่า self curiosity ไม่มีเลย หรือในอีกกรณีหนึ่งที่เป็นพนักงานที่ต้องพูดคุยกับลูกค้านะครับ อย่างเช่นเรื่องของ customer service ต่างๆเนี่ย เวลาลูกค้าซื้อสินค้าหรือบริการเราไปแล้วเขามีความอยากจะ feedback หรืออาจจะไม่พอใจในบางเรื่อง แล้วก็โทรมาเพื่อจะพูดคุย feedback เนี่ย แทนที่เราจะมองกลับมาแล้วก็บอกว่านี่คือขุมทรัพย์จากลูกค้าที่ทำให้เราจะได้พัฒนาไม่ว่าจะเป็นตัวสินค้าหรือบริการ กลับกลายเป็นว่าเรา protect ตัวเองแล้วเราก็โต้ตอบกับลูกค้าด้วย เรียกว่าอารมณ์ที่ไม่พอใจที่ลูกค้ามาตำหนิเรา เคสแบบนี้เราเรียกว่าไม่มี self curiosity นะครับ คือทำให้ตัวเราเองเนี่ยปิดกั้นการพัฒนาตัวเองอยู่แบบนี้นี่แหละ ดังนั้นคนที่อยากจะมีความแข็งแกร่งทางด้านจิตใจ แล้วก็พัฒนาตัวเองต่อยอดไปเรื่อยๆได้ นั่นแปลว่าตัวเราจะต้องเปิดใจรับในสิ่งที่คนอื่นวิพากษ์วิจารณ์มาเช่นกัน การเปิดใจรับตรงนี้มันเป็นการเปลี่ยนมุมนะครับ จากการที่เรามองว่านี่คือ feedback ในเชิงลบ มันคือความวิพากษ์วิจารณ์ มันคือคำตำหนิ มันต้องเปลี่ยนมุมมองเลย ตั้งสติเอาตัวแรกมาใช้นะฮะ เอา competency ตัวแรกคือ mindfulness มาใช้ ตั้งสติรับรู้ยับยั้งชั่งใจ หลังจากนั้นเราก็เปิดใจตัว self curiosity อะครับ คือเปิดใจรับฟังแล้วก็รับมุมมองในมุมที่จะเอาสิ่งเหล่านี้มาพัฒนาตัวเองมากกว่าที่จะมาปกป้องตนเอง ยกตัวอย่างอย่างเคสตะกี้เลย เวลาได้รับ feedback จากนายหรือ feedback จากลูกค้า แทนที่เราจะมัวแต่หาเหตุผลมาปกป้องตนเองว่าเราไม่ได้เป็นแบบนั้น เรากลับกลายเป็นว่าเราต้องคิดในมุมที่ว่า อืม มันเป็น ไอเดียเป็นอีกมุมมองหนึ่งเลยนะ จากลูกค้าจากหัวหน้าซึ่งเราไม่เคยทราบเลย เพราะฉะนั้นเราน่าจะเปิดใจรับฟังแล้วก็หยิบเอาประเด็นสำคัญสำคัญมาพัฒนาตัวเองมากกว่า ถ้าเราคิดแบบนี้ได้เราจะพร้อมเปิดใจรับฟังจริงๆ แล้วบางครั้งตัวเราเองอาจจะมีคำถามเพิ่มเติมด้วยซ้ำไปกับลูกค้าหรือกับหัวหน้าว่าเราควรจะทำยังไงเพื่อทำให้ตัวนี้มันดีขึ้นบ้าง มีไอเดียอะไรที่จะมาช่วยเสริมตรงนี้ไหม เรายินดีที่จะเอาไอเดียนั้นไปพัฒนาในสิ่งที่มันควรจะเป็นให้ได้มากขึ้นอีก เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการจะมีความแข็งแกร่งทางด้านจิตใจ ทางด้าน feeling หรือความรู้สึกที่สามารถจะยืดหยุ่นได้เนี่ยนะครับ นอกจากความยับยั้งชั่งใจรู้ตัวเองแล้ว mindfulness แล้วตัวที่สองก็คือต้องเรียนรู้ที่จะรักในการพัฒนาตัวเองนะครับใฝ่รู้ในการที่จะทำให้ตัวเองดีขึ้น เปิดใจรับฟังเพื่อทำให้ความใฝ่รู้ตรงนั้นเนี่ยมันเกิดผลลัพธ์ในทางที่เป็นในทางทางบวกนะครับ ดังนั้นแทนที่จะคิดตำหนิตัวเองตำหนิคนอื่นหาหาเรื่องของเอ่อเกราะป้องกันตัวต่างๆ นานามาเป็นข้ออ้าง เราก็เปิดใจรับฟังเพื่อทำให้เราเอาข้อมูลชุดนั้นอะมาพัฒนาตัวเองได้จริงๆใครที่ทำได้ตามนี้นะครับ ผมมองว่าเขาจะเป็นคนที่มีความแข็งแกร่งทางด้านจิตใจตัวเองสูงมากนะฮะ ลองนึกภาพดูฮะ ขนาดตัวผมเองเนี่ยอ่านจบตรงนี้ปุ๊บ เรามีบางส่วนที่เปิดได้ บางส่วนเราก็ยังรับรู้ว่าเราก็เป็นมนุษย์ปุถุชนคนหนึ่ง ซึ่งถ้าเราโดนตำหนิแรงๆ โดยที่ไม่มีเหตุผลเนี่ยบางครั้งเราก็หลุดเหมือนกันนะฮะ ปรีแตกได้เหมือนกัน แต่คนที่มีความแข็งแกร่งทางด้านจิตใจเนี่ยเขาจะตั้งตัวตั้งสติ แล้วก็หยุดการปรี๊ดแตกตรงนั้นก่อน หยุดหัวร้อนก่อน แล้วเอาเหตุเอาผลมาคุย โดยการที่ตัวเองสามารถจะควบคุมตัวเองได้ แล้วเราก็เอาการควบคุมตัวเองได้เนี่ยมาฝึกตั้งคำถามในการใฝ่รู้ว่าประเด็นที่เขาพูดมา มันมี เอ่อเป็นขุมทรัพย์ในการที่จะทำให้เราพัฒนาตัวเองได้ตรงไหนบ้าง ทำให้ตัวเองดีขึ้นตรงจุดไหนได้บ้าง ก็เป็นการเปิดใจในการเรียนรู้ได้นะครับ ดังนั้นตัว competency ตัวที่สองที่จะทำให้คนเรามีความสามารถในการที่จะ มีความแข็งแกร่งทางจิตใจนั่นก็คือ self curiosity ซึ่งจะถือว่าเป็นจุดหนึ่งหลังจากที่เรารับรู้ตัวเองละมีความยับยั้งชั่งใจแล้ว เราก็เปิดใจรับฟังคนอื่นละ คือพอเรายับยั้งชั่งใจได้แน่นอนฮะ ด่านแรกมันจบไปละ เราจะไม่ปรี๊ดแตก เราจะไม่หัวร้อนละ หลังจากนั้นเราก็เปิดใจแล้วครับ curiosity ก็จะเกิดขึ้น ความใฝ่รู้ ความอยากรู้ที่จะเอาประเด็นต่างๆมาพัฒนาตัวเองนั่นเองนะครับ ประเด็นวันนี้ก็เป็นตัวที่สองนะครับ แล้วเดี๋ยวตอนต่อไปจะเอาตัวที่สามมาคุยกัน ว่านอกจากตัว mindfulness นอกจาก curiosity แล้วตัวที่สามที่จะทำให้เรามีความแข็งแกร่งทางด้านจิตใจมันคือ competency ตัวอะไร ติดตามกันนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ฝากประเด็นไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่ในตอนหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ